มาถ่ายน้องเขียวนะครับ ตามคำขอ เดี๋ยวขอตั้งชื่อคันนี้เป็นน้องเขียวเลยแล้วกัน เพื่อนๆเนาะ <laughs> ว่าคนขับก็ชื่อน้องนะ รถก็สีเขียว ก็เรียกน้องเขียวไปเลย เพื่อนว่าคือไหม อันนี้เป็นตัวเดิน 10นะครับเพลาใหญ่ เพลา1กับเพลา2นะเพลาใหญ่เป็นลูกปืนใหญ่เขาแปลงมาแล้วนะ น้ำหนักคันนี้ประมาณ6 ตันเพื่อนๆ6 ตันนี่เราก็ไม่ได้ชั่ง เราก็ไม่ได้ไปขึ้นตาชั่งหรอกนะที่เราว่า6 ตันเนี่ย พอดีไอ้น้องหลานคนขับมันบอกว่าตัวเบาหวิวเลย เพราะปกติเข็นเจ้าช้างเข็นเจ้าปลดหนี้มันหนักนะ เราบอกมาเข็นคันนี้เนี่ยต่างกันลิบลับเลย เราก็เลยคาดเดาไปว่าน้ำหนักประมาณสัก6 ตันนะ6 ตัน 5ประมาณนี้แหละ อุ้มก็ตัน8นะเพื่อนๆตัน8ถึง2 ตันนะ รถตัวเดิน10อุ้มตัน8นี่กำลังดีนะเพื่อนๆนะตัวเล็กๆ กำลังดีนะผมว่านะหุ่นขนาดเนี้ย เกี่ยวแถวบ้านผมเนี่ยนะ ได้ราคาก็ขายนะเพื่อนๆนะเผื่อเพื่อนๆสนใจนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดู เมื่อเช้าก็มัวแต่ เมื่อเช้าก็ฝนตกนะก็เลย เปลี่ยนปั๊มยกคอใหม่นะ ลูกเก่าเป็นของศักดิ์นะที่รอยเขาใส่ไว้นะเจ้าของเดิมก็ใส่ไว้ มันไม่ค่อยแรงนะ หมุนดูแล้วมันไม่ค่อยดูด ก็เลยซื้อยี่ห้อยูชิดะมาใส่นะ ปั๊มยูชิดะปั๊มยกคอรถอู่ที่เขาใช้กันนะเพื่อน ตัวเท่ากันเลย ราคา 7,500 นะ ก็ใช้เวลาใส่นานกันแหละประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะต้องแปลงนู่นแปลงนี่นะ พอใส่เสร็จก็ฟ้าเปิดพอดีก็เลยได้มาเกี่ยวเลยเพื่อน เลยได้มาลองรถพอดีเลย หลังจากที่เอาปั๊มกับมอเตอร์ไปเช็คมานะ รถก็เลี้ยวเบาขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เลี้ยว พวงได้เลยนะเพื่อนนะ หมุนตัวกลับได้เลยแหละ เจอดินแข็งๆดินอะไรก็ไม่มีปัญหานะ น่าจะครบสูตรแล้วนะคันนี้นะ ไม่รู้จะแต่งอะไรแล้วแหละ แต่งก็อาจจะแต่ง ระบบปากให้ไวขึ้นกว่าเดิมสักหน่อยนะ แต่ลองถามคนขับก่อนมัน พอใจยัง ก็เกี่ยวข้าวตั้งก็พอดีนะระบบปากขนาดนี้ อันนี้ก็เร่งเครื่องประมาณสัก 1,200ได้มั้งเนี่ย ประมาณ1,100 1,200แล้วเพื่อนนะ ก็อยู่ประมาณ1,000เดียวมั้งเครื่อง เสียงเทอร์โบไม่มีเลย ระบบท่อลำโพงที่ทำไปก็ไม่มีปัญหานะเพื่อนนะใช้ได้ดี ยังไม่เคยมีติดขัดอะไรนะ ก็มีติดขัดแค่ไปลองเกี่ยวป่าสโหนครั้งแรกนั้นเพื่อนนะ ที่ว่าใส่สายพานผิด ใส่สายพานผิดทางอะนะ หลังจากนั้นมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ ท่อก็ไม่ฟัดไม่อะไรนะกำลังดี คันนี้ผมขายนะเพื่อนนะ ถ้าได้ราคาก็ขายนะ ถ้าขาดทุนก็เก็บไว้ใช้ดีกว่า เพราะว่า ทำครบเซตไปแล้วนะ สนใจก็โทรมานะเพื่อนเบอร์โทรอยู่ใน กดเข้าไปใน YouTube มีนะของผมอะชื่อของผมอะนะ หรือว่าโทร 0873723175 นะ ลองโทรมาถามได้นะ คันนี้ผมซื้อมา300,000นั้นเพื่อนนะ ซื้อมา200,000ปลายๆแหละบวกค่าใช้จ่ายในการขนส่งมาด้วยก็อยู่ประมาณ300,000ปีที่แล้วนะ แล้วปีนี้ผมก็มาบิ้วใหม่หมดเลย เปลี่ยนเครื่องนั้นเพื่อนนะ เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนโซ่เปลี่ยน roller เปลี่ยนล้อนำนะ แล้วก็จัดระบบสายพาน แล้วก็ทำท่อแทงนะ จัดระบบใหม่ทั้งคันแหละเพื่อน ผมแต่งไปก็ประมาณแสนกว่าบาท200,000ได้มั้ง ผมถามจาก เจ้านายนะ คนทำบัญชีก็บอกว่า200,000นะที่ผมบิวไปเนี่ยเฉพาะค่าบิวรถคันนี้นะ นี่ขนาด ไม่ต้องจ่ายค่าแรง เพราะว่าทำเองหมดเลยนะเพื่อนนะ ซื้อแต่ของมา พวกระบบวินพวกอะไรก็เปลี่ยนทั้งคันเลยเพื่อน เพราะว่าวินเก่ามัน เพราะว่าเราจัดระบบใหม่นะมันก็ไม่ได้เซ็ตของมัน มันก็ไม่ลงตัวนะ วินใหม่เกือบทั้งคันแหละ ใช้ได้ยาวๆเลย เครื่องก็เปลี่ยนใหม่โซ่ก็เปลี่ยนใหม่ roller ก็เปลี่ยนใหม่ นั่นแหละเพื่อนๆอยู่ประมาณ200,000กว่าบาทนะ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่นะ ถังน้ำมันก็เปลี่ยนใหม่นะเพื่อน ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรแล้วเนี่ย ถังน้ำมันลูกของเดิมมันลูกเล็กนะมันอยู่ไม่พอครึ่งวันก็หมดละ เต็มที่ก็ครึ่งวันเอง อันนี้150 ลิตรเลยเท่ากันเลยทั้ง3คัน คันนี้ผมว่าจะประหยัดน้ำมันกว่าเพื่อนนะเพราะตัวมันเบา แล้วก็ไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะด้วยนะ จัดระบบสายพานนี่ผมจะจัดให้มัน เหมือนรถรุ่นใหม่ๆนั้นเพื่อนนะให้มันเปลี่ยนสายพานง่ายอ่ะ แพ control ก็เปลี่ยนใหม่นะ ไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรแล้วเนี่ย หม้อกรองอากาศเห็นสีดำๆไหมเอาของปลดหนี้มาใส่นะเพื่อนสีดำ เพราะว่ามันใหญ่ดีนะของเก่ามันลูกเล็ก หม้อกรองอากาศนะ เทอร์โบก็เปลี่ยนใหม่ครับ โบเก่านอกนะซื้อมา 9,500 ซื้อมาใส่เอง เครื่องก็เปลี่ยน เครื่องก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไร ไม่ควันไม่ไอไม่กินน้ำมันเครื่องนะใช้ได้เลยแหละ เอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนนั้นเพื่อนนะ สวัสดีครับ